ครับผมกราบสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้พอดีทางน้องที่เพิ่นเฮ็ดเอ่องานอยู่ร้านอาหารนะครับ พี่น้อง เพิ่นก็ได้เอาหัวปลาแซลมอนมาให้นะครับ มื้อนี้เอาหัวปลาแซลมอนมาต้มยำพี่น้อง นะครับไอ้ต้มยำให้พี่น้อง ในเบิ่งนะครับว่า มันสิเป็นจังไดนะครับ พี่น้องก็บ่เคยกินนี่กันละพี่น้องต้มยำหัวปลาแซลมอนนะครับ แต่ว่าทางน้องมันว่า ต้มเลยแซ่บนะครับ แล้วก็ ที่น้องเอามาให้มันก็มีมันก็สิมีพุงของปลานะครับ มีพุงที่เขาเลยเอาแต่เนื้อเนาะไปเฮ็ดซูชิซูหยังของเขาอ่ะ แต่ว่าเขาก็กินหัวมันนะครับ ปกติหัวปลามันก็แซ่บอยู่แล้วนะครับ ผม เดี๋ยวสิมาลองเบิ่งว่าต้มยำ หัวปลาแซลมอน หัวปลาทะเลเนี่ยมันสิเป็น รสชาติเป็นจังไดนะพี่น้องเนาะติดตามนะครับ ผม นี่ครับ หัวปลาแซลมอนตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ น้องมันบอกว่าประมาณแปดกิโลนะครับ เฉพาะหัวที่ได้มากก็เกือบสองกิโลแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ครับผม ก็ติดตามนะครับว่าที่เป็นยังไงครับผมคือวัตถุดิบหลักนะครับ สมุนไพรหรือว่าผักที่เฮาที่ใส่ในต้มยำหัวปลาแซลมอนพี่น้องนะครับก็ที่มีนะครับ ตะไคร้ข่านะครับ ผักชีนะครับรากผักชี ต้นหอมหัวหอมนะครับ ใบมะกรูดพี่น้องนะครับ เป็นสมุนไพรไทยนะครับพี่น้องนะครับ ที่เฮาใส่ในการต้มยำนะพี่น้อง ติดตามด้วยครับที่เป็นไงครับผม ที่ต้มยำแบบ อีสานบ้านเฮาให้ โดยใส่ปลาทะเลพี่น้อง ติดตามนะครับ ว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ ก็ฝากติดตามนะครับที่นี้พี่น้องนะครับขั้นตอนต่อมาเฮาก็ ใส่น้ำนะครับ ผมแล้วเฮาก็ตำพริกนะครับ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ลงไปนะพี่น้อง เพราะว่าน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดเราใส่หัวปลาลงไปพี่น้อง นี่ครับ หัวปลาแล้วก็พุงปลา นี่ครับ เดี๋ยวจะค่อยมาปรุงอีกที่หนึ่งนะครับ ผมโอ้น้ำเดือดพุดๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่รู้ใครจะไปกล้าบอกกล้าเตือนเขาพูดไปเดี๋ยวก็หัวร้อน
นี่ครับ น้ำเดือดพุดๆแล้วเดี๋ยวก็ติดปรุงแล้วครับ พี่น้อง
ฉะนั้นก็ขออนุญาตที่กำสายละอย่า
นี่ครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่ ต้มจนสุกนะครับจนเดือดแล้วติดปรุงพี่น้องปรุงแล้วครับใส่เครื่องปรุงก็มีน้ำปลานะครับ
อย่า กังวลใจ อย่า รู้จัก
รสดีผงชูรสน้ำตาลนะพี่น้อง
ดูแลรักษาตัวเองมากที่สุด
นะครับ บัดนี้ก็ใส่ผักด้วยพี่น้องบัดนี้
ก็อย่างที่เลยออกมาให้ท่านผู้อำนวยการเขตทราบ
ครับผมหลังจากใส่ ผักหอมพี่น้อง
ไหนบอกว่า
นะครับ มีผักชีหอมบัวนะครับต้นหอมมันเท่าเลยครับแล้วก็หอมเปรย์นะครับ
บริการ ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เน้นนะครับขอเน้นนะ
ชีฝรั่งนะครับ
คน
นี่ครับ
ขอให้เป็นผู้ป่วยเท่านั้นนะ
หอม ขึ้นมากครับพี่น้อง
โทรด้วยตนเอง
ซิม
เพราะจะได้มีการซักประวัติสังเกตอาการ
โอ้สุดยอดพี่น้องแซ่บหลาย
ไปในตัว หรือว่าไม่มีแรงอ้าวที่ข้างๆเปิดโฟนัคุยกันก็ได้
มาเด้อครับพี่น้องมาอยู่มากินกันครับผม แซ่บๆคร บ ขอบคุณที่ติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ลูกหลาน ผัวเมีย